เพลินพุงวันนี้จะพาไปกิน ข้าวขาหมูที่โคตรอร่อย และเขามีหลากหลายเมนูมากๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวขาหมู กระเพราขาหมู ต้มแซ่บขาหมู ขาหมูคากิบะหมี่ขาหมู และอื่นๆอีกมากมาย จะเป็นยังไงก็เชิญรับชมได้เลยครับ
อร่อยมากเลยอะ มาทุกคนตอนนี้ผมอยู่ร้านขาหมูจองยุกยิน เป็นขาหมูสูตรเบตงนะผมบอกเลยโคตรน่ากิน ปกติผมเป็นสายขาหมูไงเห็นแบบร้านอร่อยๆเป็นไม่ได้เลยตอนนี้ผมอยู่แถวๆสายไหมเดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ใครสนใจอยากมาก็มานะซึ่งเมนูที่เราสั่งมาเนี่ยก็จะมีข้าวขาหมูเป็นเนื้อหนังนะแล้วก็กะเพราขาหมูกะเพราดูน่ากินมากพริกนี่ใช้พริกขี้หนูแบบสดๆเลยมีขาหมูอันนี้ผมสั่งหนังล้วนไปเลย แล้วก็จะมีขาหมูคากิ1ชามนะครับผมขาหมูซุปเปอร์เอามาเป็นขาเลยนะครับผมปกติร้านอื่นมีหมี่กระเฉดร้านนี้เป็นหมี่ชะอม <laughs> ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ประเดิมเลยขอประเดิมน้ำซุปของขาหมูน้ำราดขาหมูดูซิว่ารสชาติจะเป็นเยี่ยงไรร้านนี้ผมไม่เคยกินนะแต่มีคนแนะนำมาเยอะพอสมควร มันๆทั้งนั้นนะเอ้า กินขาหมูอย่าไปกลัวอ้วนครับผมกลัวไม่อร่อยมากกว่า อร่อยมากเป็นขาหมูในอุดมคติของผมเลยน้ำซุปเนี่ยหวานนำและเค็มตามมาติดๆเลยปกติบางร้านมันจะหวานโดดก็คือขาหมูที่ใส่พวกโอวัลตินพวกสูตรของเขาเนี่ยมันจะมีความหวานและหวานค่อนข้างโดดแต่อันเนี้ยหวานนำและเค็มทิ่มมาเลยซึ่งอร่อยมากอุ้ยอร่อยจัดทุกคนกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าอร่อย นี่เรากินข้าวขาหมูก่อนเลยนี่เป็นขาหมูเนื้อหนังนะ เนี่ยไปก่อนเลย แบบไม่ต้องราดน้ำจิ้มอะไรนะ อร่อยมากเลยอะคือเนื้อเนี่ยผมดูผมแอบคิดในใจว่ามันอาจจะแบบมีความแน่นๆหนาๆเนื้อนุ่มมากหนังเนี่ยคือละลายเนื้อนี่คือนุ่มแล้วค่อยๆละลายละลายละลายอุ้ยเนื้อดีมากครับผม
สั่งอะไรมาเพิ่ม
อุ้ยทุกคนมีของใหม่มาอันนี้เป็นอะไรนะครับหมาล่าน้ำทุกคนเขามาเสิร์ฟให้ใหม่แต่เดี๋ยวก่อนขาหมูยังไม่จบทุกคนนี่มาดูตรงเนื้อมาดูเนื้อเขาเป็นเส้นๆใช่ไหมแต่แบบว่ามันมีความนุ่มมากดูดิ ดูดิ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยมันขาดออกจากกันแล้วอะเราลองเติมด้วยน้ำเปรี้ยวๆซะหน่อย ผมว่าผมเจอร้านประจำแล้ววะบอกเลยว่ามันสุดมากเจ้าดังในเมืองเจ้าดังในเมืองเหอะบอกเลยนี้มันโคตรสุดอะสุดจริงกินคำแรกอะรู้เลยว่าติด top ในใจผมเลยอะโอ้โหข้าวผ่านไปหมี่ดีกว่าคือผมเล็งมานานแล้วหมี่น่ากินมากทุกคนคือเส้นเขาเนี่ยให้ดูมันเป็นเส้นแบบหมี่อันเล็กๆแบบเหมือนหมี่ไข่อะไปลองชิมดูก่อนแล้วกัน นี่แล้วดูหนัง เป็นไงน่ากินจัดจ้า เด็กอ้วนกับขาหมูของเขา อันนี้เข้ากันดีมากเลยคือ texture หนังเขาเนี่ยมันไม่ใช่แบบกัดแล้วเละแล้วขาดนะมันยังมีความหนึบของหนังด้านบนอยู่อะและที่ผมเห็นนะตอนผม insert อะหนังหมูเขาเนี่ยเขาไม่ได้เอาชั้นไขมันที่มันติดมาเป็นก้อนๆนะเขาแบะหนังแล้วก็ขูดชั้นมันออกเหมือนเราได้กินแต่หนังบางๆอะแต่อร่อยมากเลยคือมันไม่เลี่ยนด้วยไหนก็ไหนแล้วต่อที่คากิทุกคน นี่ก็จะเป็นส่วนคากินะทุกคนเนี่ย ก็จะเป็นหนังติดเอ็น คากิก็ดีแน่นๆหนึบหนึบเอ็นนะเอ็นไม่ถึงกับเหนียวมากเอ็นแบบเอ็นเป็นเชิงละลายละลายแต่หนังเนี่ยไม่ต้องพูดถึงหนังดีมาก จากคากิมาซุปเปอร์ดีกว่าเอาแบบเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆร้อนๆโหตายให้ดูสีให้ดูสีสีแบบน่ากินมาก รสชาติซุปเปอร์เขาทำเปรี้ยวเผ็ดเค็มกำลังดีเลยเปรี้ยวอาจจะโดดไปด้วยซ้ำสำหรับผมผมกินเปรี้ยวผมชอบแต่ถ้าคนไม่กินเปรี้ยวอาจจะเปรี้ยวเกินไปเลยอ่ะเป็น limit เปรี้ยวที่แบบเต็ม10อันนี้จะอยู่มา12ความเปรี้ยวนะซึ่งตัวผมเนี่ยไป15ตัวผมกินได้และชอบด้วยอันเนี้ยไปครับ ขาหมูต้องกินหนังครับผมแล้วทุกอย่างจะจบ อีกเมนูหนึ่งทุกคนเป็นกะเพราขาหมูกะเพราเนี่ยก็สั่งเป็นเนื้อหนังปกติเนี่ยแหละนี่ กะเพรารสชาติดีและที่สำคัญกะเพราเขาไม่ได้ใช้กะเพราที่เขาปลูกเยอะๆมันเป็นกะเพราบ้านเหมือนกะเพราควายอ่ะกลิ่นกะเพราแบบหอมมากแล้วมันมีความแบบแสบๆมีความซ่าๆคือกะเพราที่ผมชอบมากเลยหากินยากมากเลยใบกะเพราแบบเนี้ย เผ็ดร้อนโอ้ดีมากผัดกะเพราของแท้เอาจริงๆเหมือนมาอวยร้านนะร้านนี้คือผมหามาเองแล้วผมแบบอยากกินผมเป็นคนชอบกินขาหมูไงผมก็เลยมาแล้วผมไม่ได้คาดหวังว่าจะรสชาติเป็นยังไงแต่โคตรอร่อย confirm จากใจคนที่ชอบกินขาหมูอร่อยมากอร่อยจริงๆว่ะนี่หมี่ชะอมทุกคนปกติเราเจอแต่หมี่กระเฉดใช่ไหมอันนี้เป็นหมี่ชะอมซึ่งไม่เคยเห็นที่ไหนแล้วมันแปลกดีมันก็จะเป็นเส้นหมี่ผัดกับไข่มีกุ้งแล้วก็มีชะอมโหหมี่เขาผัดแบบ ดูเกรียมๆติดกระทะดี
กลิ่นกระทะน่าจะหอม
หอมกลิ่นคั่วกระทะเหมือนคุณโฆษณาหอมกลิ่นคั่วกระทะแล้วก็ชะอมนี่อาจจะไม่รู้สึกมากเดี๋ยวผมยังกินไม่โดนก็ไม่รู้ เป็น feeling ที่แปลกไปอีกแบบนึงเลยกุ้งทำดีอยู่นะใสแบบกำลังกิน ใครถ้าไม่กินผักแล้วก็กินอย่างอื่นเอานะและอันนี้ผมหม่าล่าพี่เขาใจดีน่าจะเอามาให้ชิมแบบว่าปกติเราเห็นคือเราอยากมารีวิวขาหมูไงแต่เหมือนเขามีเมนูพวกหม่าล่าด้วยเขามาให้ชิมซึ่งเขาเสิร์ฟมากับพริกเว้ยคือเขาบอกว่าอันเนี้ยเอาไว้เพิ่มความเผ็ด อันเนี้ยทีเด็ดเอาไว้เพิ่มความชามีความเผ็ดกับความชาเลือกเอาใครอยากกินแบบไหนส่วนเราขอแบบ original ก่อนแล้วกันนะนี่ โอ้ย คนชอบกินหม่าล่าน่าจะชอบนะเส้นเนี้ยเส้นมันจะมีความเหนียวหนึบเหนียวหนึบอ่ะดูดิ โหดูความเด้งดูความยืดหยุ่นดึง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 เลยไปครับโอ้โหแค่กลิ่นก็แบบมาแล้วอะ เส้นเหนียวหนึบมากแล้วก็รสชาติน้ำเนี่ยไม่ได้เผ็ดมากไม่ได้ชามากไม่น่าละเขามีนี่มาให้เผื่อบางคนยังชอบความสะใจมากกว่านี้แต่ผมรู้สึกว่ามันกำลังกินอ่ะคือมันเป็นสำหรับคนที่แบบไม่ได้กินเผ็ดมากชามากกำลังดีเลยกำลังดีกินคือมีนิดนิดเต็มร้อยอาจจะมีประมาณสัก 5-10% ให้รู้ว่าเรากำลังกินหม่าล่าอยู่แต่ไม่เผ็ดมากไม่ชามากซึ่งอันนี้จะเป็นเต้าหู้กับหมูสับนะครับผม แต่สำหรับตัวผมผมไม่ได้เป็นอินกับหม่าล่าเท่าไหร่ใครชอบก็ลองมากินดูผมว่าโอเคเลย
ใครสั่งเนี่ยหนังล้วน
หนังล้วนอันนี้หนังล้วน
ถูกใจมากเลย อืมโอ้โห
เป็นไงนี่ลองซดน้ำซุปตามลองซดน้ำซุปตาม
อร่อยมาก เนี่ยเหรอ
อย่างเนี้ย
อืม
ไป
อืมโอ้โห อย่าพึ่งนะ
<laughs> ทั้งอือหือทั้งโอ้โหแม่งมาหมดเลยว่ะ
พูดยังไงดีอ่ะคือ
เป็นไง
มีร้านขาหมูในใจอยู่ในเมือง
อยู่ในเมืองแถวสีลมเอ้า
ใช่แถวสีลมแถวเซนหลุยอะไรอย่างงี้
เอาโหบอกขนาดนี้ก็บอกร้านเลยก็ได้
อ๋อเหรอ <chuckles> แล้วพอมาเจอร้านนี้คือแบบเฮ้ย
เฮ้ยเป็นยังไง
เฮ้ย
เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริงนี่โอ้ย
เอาเรื่อง อืม โอ้
โอ้
อันดับหนึ่ง
<laughs>
แล้วตอนนี้
อร่อยจริง
แล้วอันดับหนึ่งแล้ว
อร่อย ไม่อร่อยอร่อยมาก
อร่อยอร่อย
ไม่จบอ่ะไม่จบ
กะจะแบบชิมสักคำสองคำอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย โอ้ตายตาย
น้ำจิ้มเขามีความเปรี้ยวแล้วก็หวาน ดี
อ้าวนี่ต้มแซ่บต้มแซ่บ
โอ้โห
มาทั้งขามาทั้งขา
เดี๋ยวนะ <chuckles> กินยังไงก่อน แซ่บอีหลีเด้อแซ่บแซ่บจริง
เฮ้ยมาอีสานซะแล้ว
เปรี้ยวๆเลยโอ้โหคำนี้
ไหน โอ้โหไปเลยคำใหญ่ๆ
อร่อยเหนียวนุ่มเขาชอบเส้นนี้มากเลย
ผู้หญิงส่วนมากจะชอบนะเส้นเนี้ย
คือกำลังกิน เลย
ไม่ชาฮะ
ชานิดนึง
เอา
ไม่เป็นไร <chuckles>
ไปเพิ่มความชา
ไม่เป็นไร
<laughs>
แต่หอม คือหม่าล่าหอมมาก นี่เต้าหู้ เต้าหู้อร่อย
ไม่จบอ่ะเนี่ยเราจกเอาจกเอาอย่างเดียวเลยนะ
ทำไมมันคีบเรื่อยๆเลยนี่ก็ไม่ได้หิวนะ ขอกลับมาขาหมูก่อน move on ไม่ได้
นี่แหละกะเพรา
กะเพราขาหมู หนังอีกแล้ว อื้อหือ
เป็นไงรสชาติกะเพราอย่างที่เขาบอกไหม
รักเลยอ่ะ อร่อย
อร่อย
อร่อยจริง พี่คะเดี๋ยวสั่งเพิ่มค่ะเดี๋ยวจะสั่งกลับบ้านอร่อยมากค่ะเดี๋ยวสั่งกลับให้คุณแม่ทานด้วยเอาขาหมูยังไงดี
<laughs> เอาขาหนึ่งเลย
เต็มขาเลยนะ
เต็มขา
เต็มเลยนะคะ
ขาเต็มเลยค่ะคุณแม่ต้องได้กินรสชาตินี้คุณแม่ต้องได้กิน
ได้
เออ
ค่ะ
เอาขาหนึ่งค่ะเดี๋ยวสั่งกลับบ้าน
ขาเต็มเอากระดูกออกไหมคะสับเลยไหมคะหรือว่าเอาไปทั้งขาคะ
เอาทั้งขาเลยเดี๋ยวไม่เชื่อว่ามาเป็นขา
ทั้งขาเลยค่ะ
ขาใหญ่หนึ่งขาเลยนะคะโอเคค่ะ
ขาใหญ่ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับเฮ้ยนี่คือสั่งทั้งขากลับบ้านเลยนะ
อร่อยจริง อืม
เรียบร้อย
เวลาเจอของอร่อยต้องเผื่อแผ่
เออจริงอร่อยจริง
อืม
ยังไม่จบทุกคนยังมีของกินเล่นดิเขาเอาปอเปี๊ยะมาให้คืออันเนี้ยเราไม่ได้สั่งอันนี้ร้านเขาเอามาให้เองเลยอันนี้จะเป็นปอเปี๊ยะขาหมูเขาบอกว่าเป็นเมนูใหม่ที่เขาเพิ่งทำลองชิมดูก่อนแล้วกันเห็นเราถ่ายก็เลยแบบอยากให้ชิมเดี๋ยวชิมเปล่าๆกันก่อนแล้วกันไปครับ
หรือยัง
อร่อยนะผมบอกเลยความพิเศษของปอเปี๊ยะร้านเนี้ยไม่ได้อยู่ที่ไส้เว้ยอยู่ที่แป้งแป้งดีมาก คือให้ดูแป้ง อันนี้น่าเห็นชัดคือแป้งมันมีความกรอบนอกนุ่มในแล้วมันหนึบเว้ยแป้งมันจะแบบ หนึบหนับหนึบหนับอ่ะมันไม่ได้แบบกัดแล้วมันแตกมันเละมันแบบ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมอันนี้จิ้มน้ำจิ้มดูว่ารสชาติมีถั่วมีอะไรนี่ เพิ่มน้ำจิ้มกันไป น้ำจิ้มหอมมากนี่จะเป็นสาลี่ตุ๋นพุทราอะไรคือสาลี่ตุ๋นคือคำว่าตุ๋นของเรามันต้องแบบต้มในหม้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่อันนี้เป็นแบบสาลี่เป็นลูกเลยทุกคนนี่ดูดิ
เป็นชิ้นเลย
แล้วเป็นชิ้นไม่พอมีเห็ดหูหนูขาวด้วยตุ๋นคือตอนนี้ดูเหมือนแบบเหมือนไม่เหมือนของหวานนะแต่จริงๆมันคือของหวานนะลองชิมดูก่อนโอ้โหแล้วสาลี่มาเป็นลูกขนาดนี้ ทุกคนมันดีมาก เห็ดหูหนูขาวมันแปลกดีนะ
ปกติกินแต่ในเย็นตาโฟ
ปกติกินแต่ในเย็นตาโฟในชาบูอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันมีความหวานเย็นแล้วก็กรึบๆของเห็ดหูหนู <laughs> มันเป็นอีก feeling หนึ่งที่แปลกดีนะกินแล้วสดชื่นมากสาลี่หอมมากนุ่มละลายได้กลิ่นสาลี่ชัดๆนั้นน้ำของเขาเนี่ยมันไม่ได้หวานเกินไปไม่ได้หวานโดดด้วยหวานกำลังดีแล้วมันมีหอมๆสมุนไพรมันมีเม็ดพุทรามีเม็ดเก๋ากี้อยู่ข้างในอ่ะไอเม็ดแดงๆที่อยู่ในตามพวกตุ๋นยาจีนทั้งหลายแหล่จะมีเม็ดพวกนี้อยู่และนี้เป็นพุทราครับ เป็น feeling ที่ดีมากและอันนี้ครับอันนี้เป็นพุดดิ้งเต้าหู้ผมราดน้ำไปแล้วเป็นซอสตาลทรายแดงครับผมเราจะชิมฝั่งไม่ราดซอสดูมันก็จะเป็นแบบขาวๆอะไรเงี้ยแล้วโรยเหมือนโรยผงถั่วคิดว่า เฮ้ยอันนี้แม่งอร่อยมากที่เขาวางยาเราวะสงสัยอันนี้ต้องซื้อกลับบ้านอันนี้อร่อยมากเหมือนเรากินน้ำเต้าหู้แต่เป็นน้ำเต้าหู้แบบเป็นชิ้นเป็นชิ้นอะแต่พอกินไปเป็นน้ำเต้าหู้แล้วแบบหอมๆด้วยแล้วไอ้ผงเนี้ยที่โรยมันก็มีความแบบกลิ่นถั่วๆหอมๆแล้วแบบเถิบไปอีกนิดมันได้ความหอมของน้ำตาลทรายแดงด้วย มันมีเนื้อสัมผัส2 texture แบบนุ่มๆกับ texture แบบแน่นๆอันเนี้ย เนี่ยที่เห็นฟูๆเนี่ยมันจะมีความแบบนุ่มๆเว้ย texture เนี้ยนุ่มๆเว้ยแต่ถ้าแน่นๆอ่ะคืออันนี้เว้ย เนี่ย มันจะมีความแบบ clean ๆเนียนๆแล้วก็แน่นๆเนี่ยคู่กันอันนี้คือคู่กัน อันนี้คือแบบมี2อันคู่กัน อุ้ย อุ้ยอร่อย และใครที่สนใจอยากมาลองกินขาหมูจองยุกยินก็สามารถมานะครับอยู่แถวสายไหมซอยเพิ่มสินครับผมอยู่ใกล้ๆสวนน้ำสายไหมอ่ะแต่ผมบอกเลยว่าใครอยู่แถวเนี้ยลองมากินได้หรือถ้าใครอยู่ไกลมากินก็คุ้มทุกคนอร่อยจากใจเลยอร่อยมาก ไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้แบบโหพูดไม่ได้ว่ะพูดแล้วจะหาว่าอวยลองมากินกันดูแล้วจะรู้ว่าเป็นยังไงแต่วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันถ้าใครชอบก็แท็กพ่อแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้องแชร์กันมาพากันมากินได้รับรองเอาตัวผมเป็นประกันอร่อยชัวร์